กู กูเป่า
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาทานข้าวหน้าโรงเรียนบ้านกองลมนะคะ ร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ ทุกคนอาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยนะคะผัดกะเพราข้าวผัดอะไรต่างๆมีหมดเลยไอศครีมก็มีนะคะ วันนี้พานักเรียนมาทานด้วยนะคะ อีกสองอย่างยังไม่มาเนาะรอต่อไปนะจ๊ะทานไม่หมดจ่ายเองเด้อเด็กๆ
ครูจานละกี่บาทนะคะ
จานละกี่บาทเหรอไม่รู้กูยังไม่รู้เลยครูสั่งครูยังไม่รู้เลยว่าจานละกี่บาท
เหมือนฝีมือพ่อเลย เหมือนฝีมือพ่อเลย
ทุกคน เยอะมากนะคะ มามาสองคนก็สั่งแค่จานเดียวก็พอนะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครหิวมากๆคือจัดไปเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ ร้านอยู่กับทางเข้า
อร่อยมากเลยมึง
ประตูทางเข้าของโรงเรียนบ้านกองลมเลยนะคะ นี่ โรงเรียนบ้านกองลม มาอุดหนุนกันได้นะคะ คือมันมีทั้งส้มตำเอ่อลูกชิ้น
เดี๋ยวให้แม่มารับแล้วก็
ทอดอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่งนะคะ
กูจะเต้นยังอยู่
ร้านก็ สะอาดน่าอยู่ น่าน่าทานมากนะคะทุกคน
เอามาร้อยซื้อมาร้อย
ขอชิมหน่อยชี้ หอม ร้านที่นี่เปิดใหม่ แต่เจ้าแม่ค้าไม่ใช่คนใหม่ แม่ค้าเขาขายในตัวเมืองเชียงใหม่มาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขามีลูกน้อย แล้วบ้านเกิดก็อยู่ที่นี่ เขาก็กลับมาขายของที่นี่ มาเปิดร้านที่นี่นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ผัดกะเพราก็อร่อย คนนี้ได้คนแรกนะคะ ทานไปหมดแล้ว คนนี้หิวมาก ชิม อร่อยมาก รู้ละ ต่อไป นึกถึง หิวข้าวเมื่อไหร่ต้องนึกถึงร้านนี้นะคะทุกคน มาทานข้าวกันเยอะๆนะคะ ไม่หมดใจเองนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
กู กูเป่า
มาฟิวเจอร์ไม่ได้อ่ะ